สวัสดีครับ ผมเด็กชายชิตนุพงษ์สร้างทองดี เลขที่หกมสองทับสองวันนี้จะมาอ่านตารางการเปรียบเทียบสีของตัวต้านทานครับ จากตารางการเทียบสีของตัวต้านทาน ช่องที่หนึ่งรหัสสีก็จะมี สิบสอง สี ดำ สีน้ำตาล แดง ส้ม เหลือง เขียว น้ำเงิน ม่วง เทา ขาว ทอง เงิน แถบสีที่หนึ่งคือค่าของแต่ละแถบสีซึ่งจะเป็นตัวตั้ง ในส่วนแถบสีที่สองก็จะเป็นตัวตั้งเหมือนกัน แถบสีที่สามคือตัวคูณ หรือตัวเพิ่มศูนย์ และแถบสีที่สี่คือค่าความผิดพลาด ส่วนภาพด้านบนเรียกว่าตัวต้านทาน มีหน่วยเป็นโอห์ม ตัวอย่างการอ่าน สีแดงตัวที่หนึ่งไปดูค่าช่องแถบสีที่หนึ่งจะมีค่าเป็นสอง ซึ่งนำมาเป็นตัวตั้ง สีน้ำเงิน ตัวที่สองไปดูค่าช่องแถบสีที่สองจะได้ค่าเป็นหก ซึ่งก็จะเป็นตัวตั้งเหมือนกัน สีเขียวไปดูแถบช่องที่สามซึ่งเป็นตัวคูณหรือตัวเพิ่มศูนย์ก็จะได้หนึ่งแสน หรือเพิ่มศูนย์ก็จะได้ศูนย์ห้าตัว สีเงินแถบที่สี่ไปอ่านค่าช่องที่สี่จะได้ค่าบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือค่าผิดพลาด สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะได้ สองจุดหก เมกะโอห์ม สีดำ สีน้ำตาล มีค่าเป็นโอห์ม สีแดง สีส้ม สีเหลือง มีค่าเป็นเคโอห์ม สีเขียว สีน้ำเงิน มีค่าเป็นเมกะโอห์ม เพราะฉะนั้นต้องจำสีและค่าแทนแถบสีให้ได้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ